วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมอาตมภาพเดินทางไปประชุมผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากรของวิทยาลัยสงฆ์กาญจนบุรีศรีไพบูลย์ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งหนึ่งที่เห็นอย่างชัดเจนก็คือ ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา มีการเรียนการสอนออนไลน์ ก็เลยทำให้ครูบาอาจารย์จำนวนมาก ใช้การเรียนการสอนออนไลน์ยาวมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งข้อเสียของการเรียนการสอนออนไลน์นั้นมีมาก แต่ว่าลูกศิษย์ก็ขี้เกียจ อาจารย์ก็เอาสบายเขาว่า ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่น่าจะปะทุขึ้นในเวลาอีกไม่นาน โดยเฉพาะความสัมพันธ์กันระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ กลายเป็นห่างเหินไปโดยใช่เหตุ ของอาจารย์ก็ถือว่า ไม่ต้องเดินทางไปที่วิทยาลัยสงฆ์ ของลูกศิษย์ก็ไม่ต้องออกจากวัด แต่ว่าการเรียนการสอนในลักษณะอย่างนั้น โอกาสที่จะได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยย่อมเป็นไปได้ยาก ทุกท่านลองนึกถึงว่าถ้าเป็นเด็กนักเรียนยุคเก่าจะหนีการเรียน อย่างน้อยก็ต้องปีนรั้ว หรือไม่ก็มุดช่องหมาลอด สมัยนี้แค่คลิกปิดหน้าจอเท่านั้นจบแล้ว กลายเป็นว่าคนรุ่นหลังๆเรียนเพื่อให้สอบผ่านเท่านั้น ไม่ได้เรียนเพื่อให้รู้จริง ซึ่งจะเป็นปัญหาใหญ่ในการศึกษาของบ้านเราเมืองเราไปอีกนาน ในเมื่อค่านิยมของยุคนี้สมัยนี้ ไม่เห็นความจำเป็นของการศึกษา เพราะถือว่าขายของออนไลน์ได้ แล้วท่านทั้งหลายลองคิดดูว่าถ้าทุกคนเป็นคนขาย แล้วใครจะเป็นคนผลิตสินค้า ดังนั้นแนวคิดของคนยุคใหม่ ที่กระผมอัตมภาพได้ยินอยู่บ่อยๆเวลาอบรมเด็กนักเรียน ก็คือมักจะอ้างว่าสตีฟ จ็อบส์ก็ดี มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กก็ตาม ไม่ได้เรียนจบปริญญาก็ร่ำรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านได้ กระผมอัตมภาพได้ยินและอยากจะโบกให้คว่ำลงไปตรงนั้นเลย ประชากรห้าหกพันล้านคนมีมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กกี่คน มีสตีฟ จ็อบส์กี่คน แล้วเอ็งคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นได้หรือ พูดง่ายๆก็คืออ้างเท่ๆไปอย่างนั้นเอง โดยเฉพาะการศึกษายุคใหม่ที่มี เอ ไอ เข้ามาช่วยเหลือ ยังโชคดีที่ว่ากระผมอัตมภาพไม่ต้องมาตรวจวิทยานิพนธ์ของเด็กยุคนี้ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีใครได้เกินเกรดสี่ เราว่าไปให้ ChatGPT เป็นคนเขียนให้ ซึ่งเนื้อหาไม่มีทางที่จะเหมือนกับที่คนเขียน เพราะ เอ ไอ ได้แต่ดึงข้อมูลเอามารวมกันเท่านั้น จะให้วิเคราะห์เป็นองค์ความรู้ใหม่ก็ยาก เพราะว่าแค่สลับเนื้อหาเก่าให้เป็นของใหม่ จะได้ไม่ซ้ำกับของคนอื่นเขา แล้วลองคิดดูว่าถ้านิสิตนักศึกษา ไม่เขียนสารนิพนธ์หรือทำวิทยานิพนธ์ด้วยตนเอง แล้วจะเอาความรู้ความสามารถที่แท้จริงมาจากไหน โดยเฉพาะเด็กยุคใหม่ถึงเวลาก็ค้นข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ ความรู้ที่แท้จริงในหัวจึงไม่มี ถ้าหากว่าไม่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือก็มืดแปดด้าน คราวนี้เราลองย้อนกลับมาในวงการสงฆ์ของเรา ถ้าหากว่าการเรียนของพระภิกษุสามเณรมีเป้าหมายแค่เรียนให้จบ เรียนให้ได้รับประกาศนียบัตรเท่านั้น เพื่อถึงเวลาจะได้มีคุณสมบัติตามที่ผู้บังคับบัญชาต้องการ แล้วบุคคลที่ไม่มีความรู้อย่างแท้จริง จะไปบริหารจัดการวัดวาอารามให้เจริญขึ้นมาได้อย่างไร แล้วในขณะเดียวกัน พระภิกษุสามเณรรุ่นใหม่ๆ มักจะเป็นบุคคลเหลือเลือกจากสังคมแล้ว ก็คือกลายเป็นบุคคลที่หาที่ไปไม่ได้ บวชเข้ามาก็ไม่ได้คิดที่จะสร้างความเจริญให้แก่กายวาจาใจของตนเอง ไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่จะบรรลุธรรมอย่างที่ปฏิญาณเอาไว้ตอนบวช ก็คือนิพพานัสสะสัจฉิกรณัตถายะเอตังกาสาวังคเหตวา ข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัสนี้มาเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ในเมื่อเป็นบุคลากรเหลือเลือก ถ้าเข้าสู่ขบวนการผลิต ก็เท่ากับเป็นวัสดุเกรดซีเกรดดีที่เขาคัดทิ้งแล้วจากสังคมภายนอก มาผ่านขบวนการขัดเกลา แล้วท่านที่เป็นเจ้าอาวาสเป็นครูบาอาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ สักแต่ว่าสอบให้ผ่านเท่านั้นโดยไม่มีความรู้ที่แท้จริง จะไปขัดเกลาสัทธิวิหาริกหรืออันเตวาสิกของตนเองให้ดีย่อมเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเรื่องพวกนี้จะว่าไปแล้ว ถ้าเราท่านทั้งหลายมีความรับผิดชอบในเขตไหน เราก็ทำหน้าที่ของเราตรงนั้นให้ดีที่สุด โดยเฉพาะทำตัวเองเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้ หลายท่านอาจจะคิดว่าเราเพิ่งบวชไม่นาน แต่ท่านลองคิดดูว่าการอุปสมบทหมู่ครั้งต่อไปของวัดท่าขนุน ก็คือช่วงลอยกระทง ก็แปลว่าถ้ามีพระบวชเข้ามาท่านก็เป็นรุ่นพี่ แล้วถึงเวลารุ่นน้องสอบถามอะไรเราเองไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่ได้ตั้งใจศึกษา ก็มักจะกำหนดจดจำแล้วก็เอาไปบอกต่อกันผิดๆ อย่างที่กระผมอาตมาภาพเคยเจอมาด้วยตนเอง ก็คือมีผู้ที่เป็นนักบวชรุ่นพี่เขาแนะนำว่าขึ้นชื่อว่าผลไม้ที่ขึ้นด้วยคำว่ามะทุกอย่าง สามารถฉันหลังเพลได้ กับผมอาตมาภาพพยายามที่จะอ่านตำรา หาข้อมูลแทบเป็นแทบตายยังไม่รู้เลยว่าเรื่องที่รุ่นพี่ท่านนั้นพูดเอามาจากไหน แล้วทุกท่านก็จะเห็น ว่าปัจจุบันนี้แม้แต่ทางคณะสงฆ์ธรรมยุต ก็ไม่ได้เคร่งครัดต่อศีลต่อธรรมอย่างจริงจัง ล่าสุดที่บางท่านไป ในงานของวัดธรรมยุตจะเห็นว่าแม้เป็นตอนค่ำเขาก็เสิร์ฟน้ำมะพร้าวอ่อนมา ทั้งๆที่มะพร้าวอ่อนเป็นมหาผล ต่อให้เป็นน้ำก็ฉันไม่ได้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเอาข้อห้ามหรือว่าข้ออนุญาตตรงไหนมาถึงให้ฉันน้ำมะพร้าวหลังเพลได้ อัจฉริยภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบางทีหลายพันปีผ่านไปคนยุคใหม่ยังไม่สามารถจะตามทัน บรรดามหาผลต่างๆอย่างเช่นมะพร้าวอ่อนก็ดีแตงโมก็ตาม มีฮอร์โมนเยอะมากเป็นพิเศษ แล้วถึงเวลาพระภิกษุสามเณรของเราฉันเข้าไปมันจะอยู่ยาก ดังนั้นคนรุ่นใหม่พอไม่สามารถที่จะตามสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งหรือสอน ก็มักจะใช้อัตโนมติของตนเองว่าฉันได้ไม่เป็นไร ระยะนี้ถ้าหลายท่านเข้าไปในงานวัด โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร ก็จะเจอว่าเขาถวายน้ำฟักทอง น้ำข้าวโพด น้ำถั่วเขียว บางทีก็มีน้ำมันเทศ ซึ่งก็คือปั่นมาข้นคลักเลย ถ้าท่านทั้งหลายศึกษาพระวินัยของพระจริงๆจะเห็นว่า ถ้าเป็นธัญพืชก็คือพืชที่เป็นอาหาร ไม่ควรทำเป็นน้ำปานะ แต่เขาก็ฉันกันหน้าตาเฉย กระผมอัตภาพรับมาแล้วก็วาง ก็คือต่อให้บ่นไปก็ไร้ประโยชน์ให้เขาเหม็นขี้หน้าเสียเปล่าๆแล้วที่หนักกว่านั้นก็คือ มีเมล็ดแตงโม มีเมล็ดทานตะวัน เสิร์ฟให้ทุกโต๊ะ โดยเฉพาะงานสวดศพตอนค่ำ ถ้าท่านลองคิดดูว่าภาพพระภิกษุไปนั่งแทะเมล็ดแตงโมหรือว่าเมล็ดทานตะวันตอนค่ำ จะงดงามดีหรือไฉน จึงเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายต้องเคร่งครัดกับตนเอง อยู่ในลักษณะตึงเอาไว้ก่อนถ้าผ่อนแล้วจะพอดี ถ้าท่านไปหย่อนยานเสียตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องไปพูดถึง ถ้าหลายท่านสังเกตจะเห็นว่าเมื่อเอ่ยถึงอะไรกระผมอัตมภาพจะบอกก่อนเลย ว่าต้องอาบัติหรือเปล่าก็คือศีลพระขาดหรือไม่ ก็แปลว่าสติของท่านจะต้องจดจ่ออยู่กับศีลของตนเอง ถ้าเราไม่ละอายชั่วกลัวบาปไม่รักศีลของตนเอง ก็ไม่รู้จะบวชเข้ามาทำอะไร เพราะว่าหานรกใส่ตัวเสียเปล่าๆ จึงเป็นเรื่องที่กับผมอาตมาภาพอยากจะบอกกับพวกท่านว่าศึกษาให้ชำนาญเข้าไว้ วันก่อนเพื่อนพระส่งภาพโยมเลี้ยงหมูกระทะมา กับผมอาตมาภาพบอกไปเดี๋ยวนั้นเลยว่าอย่าส่งต่อ ดราม่าเยอะ เนื่องเพราะว่าพระเราห้ามหุงต้มเอง ห้ามเก็บอาหารไว้เอง ห้ามเก็บอาหารไว้ในที่อยู่ หมูกระทะน่าจะจัดอยู่ในประเภทหุงต้มเอง เพราะว่าที่เขามาก็คืออาหารสด เราก็ต้องมานั่งปิ้งนั่งย่างจนจีวรเหม็นหึ่งไปหมด ทันทีที่เขาส่งรูปมากับผมอาตมาภาพก็บอกไปแบบนั้น ก็แสดงว่าถ้ากำลังใจของเรารู้ระมัดระวังในศีลอยู่ ขยับตัวไปทางไหนถ้าสติสมบูรณ์ก็จะรู้ว่าศีลขาดหรือไม่ อย่าไปให้อภัยตัวเอง เพราะว่าถ้าให้อภัยตัวเองครั้งหนึ่งจะมีครั้งต่อๆไปทันที เพราะกิเลสจะถือเป็นข้ออ้างว่าคราวที่แล้วยังทำได้เลย ดังนั้นในสถานการณ์ของวงการสงฆ์ในปัจจุบัน วิธีที่ดีที่สุดก็คือขัดเกลาตนเองของเรา พยายามทำตนให้เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ดีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ประมาณว่าถ้าไม่สามารถสร้างความเจริญให้กับพระพุทธศาสนาได้ เราก็อย่าเป็นคนทำให้พระพุทธศาสนานี้ต้องพังลงไปด้วยมือของเราเอง สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้